ตัวนี้แม่นี่นะครับเนาะ
ครับแม่นแม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูก
ครับ
วันนี้แม่มันท้องบ่ครับนี่
ท้องครับผมท้องเจ็ดเดือนหมดเลยนั่น
ท้องเจ็ดเดือนเอาลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันสิบ่เข้าสิบเดือนเลย
อ่าเหมือนตัวตึกเฉลี่ย
ที่แรกพอผมมาจะเอาไว้ผมเนี่ยกันกันสิขายสมีแล้วว่า
เออ กันที่ขายซ้ำนี่เห็นบ่
แม่นครับ
เอากระตังว่าแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงซะผู้เพิ่นงบหน่อยก็ถือว่าอาสาแบ่งปันกันไปอันโตน้อยๆนี่แม้ที่จับจิ้มแก้วอยู่ได้นี่เห็นบ่นี่
แบ่งเพิ่นไปนำครับ แม่นครับผม อันนี้อันนี้มาจากอันนี้คอกคอกอื่นเหรออาจารย์
ของขอขึ้นนั่นบ่
แม่นเพิ่นสิมาหาโค้มงัวหน่อยเล่นอยู่นี่
เออ โอ้นะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะพาพี่พาน้องมาเอางัวอยู่ที่ คอกวัวของพ่อแก่นอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วบุครับพี่น้องผมจำ
ที่หกครับผมที่หกอาจารย์
ที่หกเป็นบ่ครับ
ครับผม
อี พี ที่หกว่าท่านครับพี่น้องครับซึ่งคอกวัวพ่อแก่นนี่ครับพี่น้องครับกะมีมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเรื่อยๆแหละแล้วก็เป็นงัวที่ราคาหนาต่อรองทุกๆคลิปแหละครับซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านดงมันตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อมีแม่ลูกเห็นมาหลายคู่อยู่ครับแล้วก็งัวขาวหลายตัวอยู่ครับ ผู้ใดสนใจมองตัวใดไว้นะครับหาแบบใดอยู่นะครับ กติภาพี่พ่อน้องมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับเด้อ ทั้งหลังก็มีอีกเด้อครับพี่น้องเอาจังค่อยๆไปไล่เลี้ยงกันเบิ่งนะครับเนาะก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายนะครับพี่น้องครับกับทางเจ้าของงัวกันนะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีหลายตัวจังน้อยเพราะว่ามันใกล้สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วครับผมแต่ว่าราคาก็สิ
ครับ
ส่งท้ายคือกันครับผมปีหน้าจะค่อยว่ากันใหม่คลิปต่อต่อไปคลิปนี้ก็สิ
อ่า
ราคาก็สิอ่อนๆลงจังน้อยครับผม
อ๋อ นี่นะครับเอามื้อนี้จะแนะนำตัวไหนก่อนครับ
แนะนำมาจากไอ้แม่สาวน้อยนี่ก็เลยครับ
อ่าแม่สาวน้อยเด้อครับพี่น้อง เอาแม่สาวน้อยตัวตัวขาวนี่เป็นปะครับ
ตัวขาวครับตัวขาว
ตัวแดงนี่น่าจะเป็นลูกของตัวไหน
ตัวแดงจะเป็นลูกของแม่ขาวนี่ครับ
โหตัวแดงเป็นลูกของแม่ขาวนั่นนะครับพี่น้องครับนี่เอาจังค่อยๆไล่เลี้ยงกันเบิ่งทีละตัวเนาะแม่สาวน้อยตัวนี้ผสมไปครับนี่
ขาว ยังครับผมยัง
เอาแม่สาวน้อยก็บ่ได้น้อยปานใดดอกพี่น้องตัวนี้ก็ได้เป็น
อ้วนดีจำม่ำ
วัวขาวบดดีแข็งดี เต็มดีอยู่ดอกครับพี่น้องอ่านี่นะครับเด้อ งัวนี่ไอ้กัญจนาจะใกล้ผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับนี่จะเริ่มจะเป็นสาวแล้วไหมพี่น้อง
แม่นครับ
นี่แหละเบิ่งกันยางไปก่อนเลยผู้ใดมองหางัวขาว
ครับ
นะครับราคาคงคิดว่าน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ เอา
บ่มีปัญหาบ่มีถกบ่มีถอน
อ่า ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นห้าร้อยครับผม
สามหมื่นกับอีกห้าร้อยนะครับเด้อ
ครับผมพร้อมส่งครับอาจารย์พร้อมส่ง
ราคานี่พร้อมพร้อมส่ง
ร้อย ร้อยร้อยกิโลเหรอครับคือเอา
ร้อยกิโลส่งฟรีเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับนี่ขาบ่ทกบ่ทอนนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
เอานี่เด้อ
เพิ่นอยากตื่นจังหน่อยหัวตะมาตัวเนี่ย
เอา เพิ่นตื่นผมจักหน่อยครับพี่น้องพอดีมันนั่น ไอ้ค้าน้ำผมย่างไปบ่ได้พี่น้องเอา
ครับ
นี่แหละสามหมื่นกับอีกห้าร้อยนะครับเด้อ
ต่อรองได้ครับ
นี่ต่อรองได้เดี๋ยวผมก็จะไต่ขอนไม้ไปนี่แหละอึ๊บนะครับเนาะ อ่านี่ นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่พน้องนี่ไปอขอเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับพี่น้องครับ เอาครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับผม เบอร์โทรศูนย์หกสี่หกเจ็ดแปดสองเก้าเจ็ดเก้าครับผม
อ่านี่
ที่มีเอาเบอร์เดียวกับเพราะมันยังบ่วุ่นวายอาจารย์
<laughs> อันนี้เอาไผ่เบอร์เดียวเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่เห็นชัดป่ะครับพี่น้องแข้งขาไอ้กระดำดีหรอครับผมสูงกว่าน่าจะประมาณร้อยสามสิบนี่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
เอาเห็นชัดป่ะครับให้เบิ่งไกลๆเลยพี่น้องนี่ เอออ่ะ ไปเป็นงอตื่นจังน้อยนะครับพี่น้องตัวแรก
ตื่นอยู่เพิ่นมาเพิ่นมาใหม่
โอ้ตัวนี้มาใหม่นะครับ
ครับผมมาใหม่
ตัวต่อไปจะแนะนำตัวได้ครับบัดนี้
เอาแม่ลูกนี่ก็ได้ครับแม่ลูกแม่ขาวลูกแดง
แม่ขาวลูกแดงโตสาวมือ
แม่ท้องอะไรนะอาจารย์
โตเมื่อกี้เด้อพี่น้องครับ
ครับ
แม่ขาวลูกแดง
แม่ท้องจะเขาสี่เดือนแล้ว
โอ้แม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องเอา
ครับผมท้องท้องสาม
ท้องที่สามแล้วก็เป็นการแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใด
เค เอฟเลยอาจารย์ เค เอฟ สามหนึ่งเด่น
มีใบมีหลอดให้อยู่ปะครับ
มีใบมีหลอดให้ครับ
มีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าอยู่อีกรถอยู่รถเนี่ยขั้นเทียนไปเปลี่ยนรถมาเนี่ย
โอ้เด็กก็คือ
เดี๋ยว มีมีใบมีหลอดให้ผู้อันมาเบิ่งอันเอาเอาอยู่นี่เลยครับอาจารย์เดี๋ยวมีให้
อ่า มีใบมีหลอดให้นะครับเพราะว่าเพิ่นได้เปลี่ยนรถอันนี้รถเพิ่นสิส่งเองนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้เพิ่นมีรถส่งให้พร้อมนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม ครับ
นี่ตัวนี้ก็น่าจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอยู่ในช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่โดยประมาณนะครับเด้อเป็นลูกที่สามเคเอฟ
ครับ เป็นลูกที่สามในท้องครับผม
สามหนึ่ง
ผสม
ท้องประมาณสี่ไอ้สี่เดือนตอนนั้นจักเดือนก็
ครับผมจะเขา
จะเข้าสี่
จำว่าผิดกับสี่เดือนเหรออาจารย์
ประมาณสี่เดือนนะครับ
ครับ
นี่แหละการให้ลูกตัวนี้ครับนี่เป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อของแม่นี่
อันนั้นลูกโคมเหรออาจารย์เนี่ย
อันนี้เกิดจากโค้มโตนะครับพี่น้อง
แม่ครับโคมตัวแต่ว่าตัวตัวนี้เพิ่นใส่หลอดเลย
อ่านี่นะครับแพ็คสองได้สามครับ
ครับผม
แม่ลูกแดงนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปหกสิบเอ็ดครับผม
หกหมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ
ครับผม
เอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกทั้งนี้พี่น้องบูรอยพี่น้องเห็นชัดบ่เดี๋ยวจะไหลไปใส่แดดทั้งนั้นให้เบิ้งนะครับเนาะไปไหมลูก เออ หกหมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ้งลูกอึ๊บตัวนี้เด้อครับเด้อนี่ลูกของแม่ขาวเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวเมียนะครับนี่
ตัวแม่พร้อมครับผม
อ่าตัวเมียด้วยนะครับพี่น้องครับกับอ่าแม่ขาวตัวนี้เนาะหกหมื่นหนึ่งพันรับประกันท้อง
ถือใครอยู่ได้อาจารย์ แม่สามสิบกว่าลูกลูกเศร้ากว่าเนี่ย
เอา <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ
ยังเศร้าหาสามสิบหานี่ทำหกสิบกว่าได้อาจารย์
เออ นี่เบิ่งเอานะครับ
ครับผม
แม่ท้องแล้วอ่า รับประกันตำนี้รับประกันท้องให้พร้อมนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม มักก็แยกแยกขึ้นกันครับอาจารย์
อันนี้ก็แยกได้อยู่นะครับเนาะ
ครับผมเพราะว่าลูกมันไหน
ใหญ่แล้ว
บ่บ่บ่กินนมแล้วลูกมันใหญ่แล้วแม่
โอ้ลูกมันเศร้านมหน่อยเด้อครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้หัวนอนหล่นจังซี่นะครับเนาะจังว่ากันนะครับ อ่านี่แหละเบิ่งตัวนี้อีกชัดๆครับพี่น้องครับลูกนี่ผมก็สิพยายามนำให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่แหละครับผมนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เอา ต่อไปจะแนะนำตัวไหนครับ
เอาตัวนั้นอะไรอาจารย์มันอยู่ใกล้นี่
เอาตัวหัวโล้นนี่นะครับเนาะ
หัวหล่นครับผมแมน
ตัวหัวโล้นตัวนี้ท้องไปครับนี่
ตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่มั่นใจครับผมว่ามันนั่นได้ได้สิเข้าสองเดือนสองเดือนแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ชัวร์บ่ได้ตรวจ
อ๋อนี่นะครับอันนี้อ่าเป็นวัวท้องที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้
ครับผม ผสมซูเปอร์เอ็กซ์เหรอครับ
ใส่ซุปเปอร์เอกไว้เป็นงัวหัวโล้นงามๆครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
เนาะนี่อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อกะ
แต่ว่านมก็คือจังเงินออกมาแน่แล้วงามอยู่เด้ล่ะ
อ่ะ กะมาตรวจเอาก้อนกันเลยครับพี่น้องครับตรวจก่อนไปเด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่นแม่นครับแม่น มาตรวจเอา
อยากจะได้แบบนี้สูงก็จะร้อยสี่สิบห้าขึ้นนั่นแหละครับพี่น้องเอาผมสิเบิ้งว่าจิ๋มมันหดหรือมันบานพี่น้องเอาเบิ้งเอานี่แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ้งเนาะ
ให้มาตรวจมันยังค่อยชัวร์ ครับผม
นี่ดูเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
รอบนี้ตรวจตรวจได้อีกชัวร์เลย
อ่า
เพราะว่ามันจากสองเดือนแล้ว
นี่นะครับเด้อ
สิบเจ็ดสิบ
เอาผู้ใดอยากจะได้งัวหัวโล้นธรรมชาติอันนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกแรกครับงัวสาว
งัวสาวลูกแรกอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ท้องแรก ครับผม
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เก้าสิบเจ็ดครับอาจารย์
เปิดไว้ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่น้องครับเอา นมกะบ่มีติงนะครับพี่น้องเอาเบิ้งเอานี่ เบิ้งตูดเบิ้งดากเบิ้งจิ้มครับพี่น้องครับเป็นยังไงแผ่นหลังเนาะ คอกวัวพ่อแก่นนะครับเด้อ ทรงแบบนี้แหละครับมักน้ำวัวครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนหน้าเนาะนี่ แบบนี้เอา งัวเฉิงๆนะครับเด้อจับได้ใบได้นี่มักให้รูปพร้อม
เชื่องอยู่อีโลนี่เชื่อง
เฉิงๆเอากีบเล็บครับพี่น้องสวยๆอ่า
อยู่โดนแล้วเล่า
นี่เบื้องด้านนี้ ตัวนี้ทรงดีดลำยาวพร้อมครับพี่น้องเอาชอบก็มาเอาแล้วก็ตรวจทองก้อนเอาไปนะครับพี่น้องครับ ต่อไปจะแนะนำตัวเลยครับ
เอาแม่นี่ครับผสมเจมบอลนี่ครับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
เฟรมใหญ่ผสมเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ว่าตัวนี้เอ่อผสมเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะอันนี้มีใบมีหลอดไห้เด้อครับเด้อเอา
โอ้ยพ่อแม่นอาจารย์
เห็นบ่
เจมบอลนี่ของตัวพุ่น
โอ้พิดใบครับพี่น้องครับ
<laughs> พี่ใบเขาตัวละไรอันนี้เป็นงัวทองว่างนะครับบอล
โอ้พระท่านผสมนะครับเนาะเอาเอา
แมนแมนตัวนี้แยกมาตัวนี้แยกมา
อ่านี่
ครับผม
ตัวนี้แยกแยกลูกมาเด้อครับเด้อ
แมนแมนโอ้มันคือกันซื่อๆ
เออมันคล้ายๆกันพี่น้องหน้าดำๆคือกันครับผม
แมนครับ
เอาตัวนี้รับใหญ่รับยาวสูงก็จะร้อยห้าสิบได้แล้วล่ะครับพี่น้องนี่ตัวนี้งัวท้องว่างนะพี่น้องเด้อมัน
ครับ แมน งัวทองว่างแยก
มีหลายตัวมีหลายผสมกันสับสนเป็นธรรมดาครับผม
ครับ เนื้อหลายตัวเนี้ยเป็นออกเจ้าเนื้อจังน้อย
เออตัวนี้เนื้อใหญ่ๆแบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมจะดึงมาให้ทางนี้ยังติดชัดๆนะครับเนาะ
เราเชื่องอยู่
เออนี่นะครับเด้อเอาเบื้องทางกว้างๆทางนี้ครับพี่น้อง เออ สูงร้อยห้าสิบได้แล้วเป็นท้องที่ใดก็ครับตัวนี้ที่
ตัวนี้ท้องสองครับผม
ท้องที่สองต่อที่ไปเด้อพี่น้องเด้อนี่อยากจะได้ตัวใด
ครับผม ครับ ท้องต่อไปคือท้องที่สอง
อ่าเอาไปผสมเอาตัวนี้ขาดำๆหน้าดำๆนี่แหละครับนี่แหละ
ครับ เรียบก็งามอาจารย์บ่เป็น
หูกับซ้ำนี่แหละ
มีปัญหา
อ่า ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยได้ครับเด้องวดตัวเต็มบักดี
เพราะว่างัวยังบ่ได้ผสม
อ่า นี่นะครับราคาท้องว่างนะครับเนาะ
ครับเปิดตามราคาทองบาง
ที่เปิดไว้ให้ กีบเล็บก็ดีๆอยู่นะครับเด้อพี่น้องเอา มาเอาเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้ง
ต่อลงจากหน่อยก็เป็นราคาเนื้อแหละอาจารย์
ครับ
<laughs> อันต่อลงอีก
<laughs> กันต่ออีกนะครับพี่น้องครับเอาสี่หมื่นเก้าตัวอย่างใหญ่นี่แหละส้นไทยส้นจิ๋มเบิ้งเอาพี่น้อง นี่ถ้ามักแบบนี้ก็มาเอาเลยยุงขอกง้อของพอแก่นนะครับเนาะ นี่ มีมาให้นะครับปัญหาขาตกขาถอนบ่มีดอกครับพี่น้องครับ
บ่มีบ่มีอาจารย์บ่ถกบ่ถอนรับประกันให้อยู่บ่
อ่ะ รับประกันให้เอาพี่น้องเห็นชัดบ่บุ
บ่รับประกันแต่ท้องล่ะเพราะว่ายังบ่ได้ผสม
เออ นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้มาเอางัวเชิงๆนะครับเด้อตัวนี้ ต่อไปครับพี่น้องครับบัดนี้ตัวใดครับบัดนี้
นี่ครับแม่แม่นี่ติดหูจักหน่อย
อันนี้ผู้ใดอยากจะได้มีสายเลือด ฮินดูบาซินนะครับพี่น้องครับติดตัวนี้ผสมแล้วนะครับเด้อผสมกับ
ผสมแล้วครับอาจารย์
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนี่แหละครับ
ครับ
นี่เพิ่นมีใบมีหลอดผสมให้นะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวบุญชูจะอ่านให้ชมให้ฟังนะครับ ผสมวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับกำหนดคลอดกะยี่สิบห้าเดือนสิงหาหกห้านะครับ อ่าสิบห้าพฤศจิกากับประมาณ ผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ได้เดือน หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันนี่นะ
หนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวันนะมือท้ายคลิปด้วยครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเป็นลูกที่ใดครับฮูตันที่ใส่ไว้นี่ครับ
แปดวัน แม่นี่ลูกลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับ
ครับผม
ซึ่งฮูตันพอพันธุ์ตัวนี้ผู้ใดกำลังหาเลือกอยู่เป็นงวดที่โตใหญ่ขึ้นกันนะครับเด้อพอพันธุ์ตัวนี้ครับพี่น้องถือว่าให้ลูกสวยขึ้นกันนี่เบื้องรถนี่ส่วนหน้าบึกๆแบบนี้ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ไอ้หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงกับสิว่า
ครับผม
เกือบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบพี่น้องผม
ครับ ที่ร้อยห้าสิบบ่ล่ะอาจารย์
มันยืนนั่นอยู่ทางล่างผม
มันยืนอยู่อันหลุม
มันยืนยกล้อหน้าพี่น้อง
ยืนอยู่หลุมมาสิ
เออผมก็เล็กกะบ่ถึกนะครับเนาะ
เป็นตัวใหญ่อยู่ครับมาเบิ่งตัวจริงอะไรมันยังค่อย
เบิ้งตัวจริงเอาครับพี่น้องเอา
นั่น
นี่
ค่อยชัดเจนเบิ่งสีเบิ่งความสูงความการเดินการเหินมัน
จิ้มไทยนะครับ อ่า แต่ละตัวที่ไอ้ไทยมาเนี่ยบ่ท่านมีตำหนิจักตัวนะครับเนาะ
ยังครับยังบ่มี
ไม่มีตำหนินะครับแล้วก็งัวอยู่นี่บ่มีตำหนิจักตัวบ่ครับอยู่นี่
ครับ
อ่านี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวนี้ หกสิบกว่าต่อรองเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละคอกบัวพ่อแก่นมีมาให้เลือก แม่ลูกยังมีอีกด้วยครับพี่น้องเห็นตัวแดงๆงามๆอยู่ตัวน้อยๆเมื่อกี้ไม่รู้ว่าลูกของ
แมนครับแมน
อ่านี่
ลูกบักคาราบาวแดงตัว
ลูกคาราบาวแดงนะครับพี่น้องเอา เออตัวนี้ออกมายืน เอ่อชัดๆนะครับผม นี่ เอามักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกเอา ต่อไปจะแนะนำตัวไหนครับ
ตัวมันครับอาจารย์นัดติดเมานะ
โอ้หมอดำนี่
เมาดำ
ตัวนี้งวดท้องไปครับเพื่อนผสม
งดท้องเหรอเนี่ยอาจารย์นี่ท้อง
โอ้ตัวนี้ท้องคือท้องชัวร์เลยนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
ท้องชั่วรับประกัน
ตัวนี้ท้อง
ตำหนิ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ชัวร์ๆแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อรับประกันให้แล้วนะครับพี่น้องเอา วันที่ผสม สิบสาม มิถุนาหกสี่นะครับกำหนดคลอดกับ ยี่สิบหก มีนา หกห้า นะครับเนาะ
ครับ
นะผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มาเอาตัวนี้ส้นสูงกับร้อยสี่สิบบวกเลยสี่สิบนิดๆครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ออกจากทรงอ่างงัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับเด้อเขามันเป็นไหนงัวเขาตัวปุสำนันพี่น้อง
ครับออกออกสำนัน
เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
ว่าท้องสองเนี่ยอาจารย์ท้องสองเนี่ยครับ
ท้องที่สองท้องชัวร์ๆตัวนี้ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ผู้ใดอยากได้ลูกที่ไว้กันนี่แหละ
อ่าหัวโล้นนะครับ
นำหาทายาทที่ไว้กับว่าเอาไป
นี่
ใส่ปีใหม่พอดี
นี่นะครับเด้อหูสั่นๆนี่ครับพี่น้องบดดีนะครับเด้อขอบหูนี่ก็ได้นี่ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง เอานี่แหละกีบเล็บกีบแข้งกีบขา เอาที่เบื้องต้นท้ายก่อนพี่น้องจังไปฟังราคากันนะครับนะอดใจรอไว้เลยนะครับนี่ อ่ะแผ่นหลังเป็นยังไงเบิ่งเอาเลี้ยวหางเป็นยังไง นมผมที่เบิ่งให้ว่ามีติ่งบ่อันนี้บ่มีติ่งนะครับพี่น้องสี่หัวแล้วก็หางดำๆดีเด้อบ่ดอกบ่ดังไม่แซมด้วยครับ ตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสิบสี่ครับผม
เจ็ดหมื่นสี่นะครับพี่น้องเอา
เปิดตามพ่อพันธุ์ดัง
เปิดตามพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับตามพันธุกรรมครับผม
พ่อพันธุ์เรา
อ่ะมักแบบนี้
ให้ให้พันธุกรรมออกมาดี
นะครับเนาะ กะพูดคุยต่อรองโทรทักมาได้ครับผม
ครับผม
นี่เขามีสำนีแหละครับพี่น้องครับ นี่ อ่า นี่ตัวนี้กะบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
ขาบ่ตกบ่ถอนสี่โค้งกะบ่สุดบ่จมดินี่ตรงนี้
บอกครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อเบิ่งเอามักงัวทองทองของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก มาเลือกเอาเด้อครับเด้อ นี่พอพันตัวนี้แม่ขึ้นเต้นควบมูอยู่ดีแท้นี่ <laughs> ตัวผู้น้อยนี่ครับพี่น้อง
ปลอมปลอมแปลงมาใส่บุ
ปลอมแปลงมานะครับเห็นผู้สาวแน่ว่าได้เว้ย
อันนั้นของแม่แม่นี่ครับ
ตัวนี้แม่นี่นะครับเนาะ
ครับแม่นแม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูก
ครับ
วันนี้แม่มันท้องบ่ครับนี่
ท้องครับท้องเจ็ดเดือนหมดเนี่ยอาจารย์
ท้องเจ็ดเดือนเอาลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันสิบ่เข้าสิบเดือนเลย
สิบเดือนประมาณสิบเดือนนะครับลูก
ครับ
อันนั้นลูกโตหรือลูกหลอดครับ
อันนั้นลูกคาราบาวแดงนี่ครับ
โอ้ตัวนั้นลูกคาราบาวแดง
แม่มีใบอยู่
มีใบยุกกะสิติดรถไปน้ำกันก็บีกขั้นหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจ้องไปเบิ้งลูกกันนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นแพ็กสองได้สามอีกแล้วแม่ก็ท้อง
ใบมี
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ประมาณเจ็ดเดือนแล้วว่าสัน
ครับ
เอานี่แหละครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พ่อพันธุ์ดาวค้างฟ้านะครับผสมวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาปีหกห้า
ถึงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
กำ ครับกำหนดคลอดกะวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสอง
พฤศจิกาธันวา แม่นเจ็ดเดือนพอดี
กุมภาหกห้านะครับเด้อเอาประมาณจะเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องครับสูงก็ร้อยสี่สิบบวกคือวัดไห่ต่ำๆจริงๆก็น่าจะเกินนั่นแหละพี่น้องนี่
เขาเจ็ดเดือน อันนี้ท้องสองครับเพื่อน
ท้องที่สองนี่ลูกแรกนะครับเนาะ
แม่ครับนี่คือลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกของคาราบาวแดงนะครับพี่น้องเราจะไล่ออกไปทางคนพี่น้องครับ อ่ะไปลูกไปเร็ว มามาเร็ว
คู่นี้ คู่นี้เปิดแยกก็ได้อาจารย์
อันนี้แยกกันเลยนะครับเนาะเออนี่ไล่ลูกมาชัดๆให้เบิ้งครับพี่น้องแบบนี้นี่ลูกคาราบาวแดงประมาณสิบเดือนนะครับตัวเมียนะครับนี่
ครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ หนึ่งสองสามสิบเอ็ดครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องซึ่งแม่ติดท้อง
ครับผม
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ท้องใหญ่แล้วเด้อท้องชัวร์ๆตรวจท้องแล้วเอาเบิ้งส่วนหน้าของแม่เป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่
ครับ
หูสั้นหรือหูยาวดูเอาแข้งขาดำวะครับเอาจะให้เบิ้งเอาครับพี่น้องครับ นี่ เนาะ อ่ะนี่แหละแผ่นหลังครับนี่แหละลูกคาราบาวแดงเป็นยังไงจิ้มดำบอครับพี่น้องโบดบอนะครับเบิ้งเอาคอขานี่ครับผม ถ่ายให้เห็นชัดเลยนี่ หูดำหรือหูสีชมพูเบิ้งเอาพี่น้องเอานี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งด้านนี้นะครับเนาะอ่ะ นี่แหละครับ เอา นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อ มักน้ำมาครับพี่น้อง ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาครับผม อ่า แม่ติดท้องชัวร์ๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนจิ๋มของแม่มันนะครับพี่น้อง
อย่าจะเตียงอย่าเตียง
นี่ เบิ้งเอาครับเอาอาจจะย่อนแสงจักน้อยครับพี่น้องครับ อ่ามาเลือกมาชมได้เลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแยกได้ยกได้นะครับพี่น้อง
ครับแยกได้ครับผม
เอา ต่อไปจะแนะนำตัวใดครับบัดนี้
ตัวนี้ครับผม นี่นี่แม่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้ทูศูนย์เจ็ดที่ว่านะครับพี่น้องครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทองชั่วไปนี่
ครับผม ย่างครับย่าง
อันนี้เพิ่งผสมนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เพิ่งผสมมือกัน
ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับกับแม่นี่นะครับเด้อหน้าดำๆขาดำๆเพื่อกันนี่พี่น้อง
ตัวนี้ผสม
สิบ
สองเทียแล้ว
ผสมสองเทือแล้วอันนี้ผส
เป็นมันเป็นงัวสาวเด้แต่ว่าเป็นเด็กผสมยากจักหน่อย
อ๋อ
ครับผม
บางตัวกัดผสมติดยากผสมวันที่สิบหกพฤศจิกา
แต่ว่ารอบนี้ผ่านแล้วว่าใน
ครับ บ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่นเขาบ่ขึ้น
ผ่านมาเป็นรอบแล้วครับพี่น้องครับเอาอ่าเพิ่นก็บอกตรงๆนี่แหละว่าผสมติดยากจักน้อยว่าสั่นว่าครับพี่น้องผู้ใดมีวิชาดีนะครับพี่น้องครับก็เอาไปได้นะครับ
ครับผม แต่ว่าบ่เนี่ยรอบนี้น่าจะน่าจะผ่านเพราะว่ามันทุกเทียมันจะขึ้น
เป็นเป็นงัวสาวอยู่ครับพี่น้อง
มันจะขึ้นตามนั้น
อ่านี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ใหญ่ๆจิ้มดำๆนี่แหละตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับเปิดไปแบบราคาเนื้อแบบเอากันไปเลยครับพี่น้องครับมักแบบนี้บ่นะครับเนาะเอา
ครับผม
ตัวสูงใหญ่ร้อยห้าสิบเลยเด้อครับไทยตัวนี้พี่น้องเอาเราจะไล่ออกอ่าไปให้เบิ้งไทยนะครับพี่น้องครับ เอา อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอา นี่นะครับ นี่จะไล่ออกไปเสด็จให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ อ่าห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับเอามักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาครับ
ใหญ่ตัวนี้แม่นี่ใหญ่
ใหญ่ตีเด้อครับพี่น้องเด้อแม่ลูกยังบ่ได้หมดแค่นี้เด้อครับพี่น้องยังอีกอยู่แต่ตัวตัวนั้นก็ เอาตัวใดก่อนครับบัดนี้
เหลือแม่นั้นมันเดี๋ยวจัน
เอาตัวแม่แดงนะครับพี่น้องเอา
แม่ลูกนี่เฮาเฮาทายไปกัน
ท่านเอา เออแม่ลูกขาวเนี่ยท่านเอาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่แดงกัน
แม่นบ่ อ๋อว่าเดี๋ยวเอาแม่แดงก่อน <laughs> ผมก็ผมก็ลงแล้วล่ะ
นะครับ แม่แดงก่อนพี่น้อง หัวมันหลายครับพี่น้องครับ แม่แดงกับตัวนี้น่าจะแยกลูกเด้อพี่น้องครับ
ตัวนี้ผสมไปแล้วครับผสมโตผมโตไว้
เอา โอ้คมโตไว้นะครับเนาะส้นสูงร้อยสี่สิบบวกครับอ่าเป็นท้องที่เลยครับที่จะไปอยู่นี่
ครับผม ตัวนี้ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองผสมไว้แล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้เป็นงวดที่แดงทั้งตัวนะครับเนาะนี่แหละเบื้องเอา
ผสมโต
นี่
หมอบ่มาก็เลยเอาตัวโคมเลย
หมอไม่มาคุมตัวเลย
<laughs> เสียดายอยู่
<laughs> ครับผม
เออสิเปิดธรรมดาไว้นี่แหละเพื่อมันนั่นบ่ติดจังค่อยผสมไหม
โอ้ คมตัวกับพอพันในบามันตัวงามนะครับพี่น้องค่าผสมกับสิบ่พันพุ่นดิ
แม่นครับผม หมูไว้ตัวละพันหมดแล้วอาจารย์
เออน่ะเห็นบ่พี่น้อง
บ่มีเด้ตัวละห้าหกร้อยซุมื้อ
ตัวนี้บ่มีแล้วครับพี่น้องพันพันหาพุ่นละครับผมนี่
ทางนี้จะเชื่องเชื่องดอก
อ่า
เอาบ่ดื้อดอก
เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับเด้อนี่แหละอยากจะได้อยากจะเอาแบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยครับพี่น้องครับเออนี่เนาะ
อืมอืมอืม
เออ นี่อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยเนาะ คอกวัวของพ่อแก่นโอ้ มารอบนี้พี่น้องเห็นป้ายอันนี้คือป้ายตั้งแต่หน้าปกคลิปแรกเลยนะครับเด้อ
นี่นะครับผู้อันสนับสนุนอัน
<laughs>
อันตัวตัวจริงเสียงจริง
นี่แหละครับพ่อแก่นพี่น้องครับนี่ตาแก้วหยามบ่ไหวดอกครับพี่น้องนี่คอกวัวพ่อแก่น
ครับ <laughs> ตาคลิปแรกคุณได้เนี่ยอาจารย์
อ่านี่นะครับเด้อเบอร์โทรผู้ใดเห็นว่าชัดครับผมถ้าคลิปแรกนี่แหละ ถือว่าเป็นคลิปแจ้งเกิดเลยก็ได้ครับพี่น้องครับคนเบื้องหลายด้วยครับคลิปนี้
ครับแมนคลิปแจ้งเกิดคนเบื้องหลาย
อ่าต่อไปพี่น้องครับอ่ายังมีวัวแม่ลูกให้ชมอีกนะครับเด้อ
อันนี้แม่ลูกลูกแม่
นอกจากแม่ลูกยังมีอยู่ในคอกอีกนะพี่น้อง
แม่ลูกลูกแม่ลูกตัวแม่ตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียซึ่งเป็น
อันนี้ผสมพันธุ์สองเดือนแล้วเนี่ยอาจารย์
ตัวแม่เนี่ยผสมพันธุ์สองเดือนแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าอันโค้มโต เป็นท้องสอง
อัน ครับ ลูกตัวเมียนะครับท้องที่สองผสมโค้มโตนะครับเด้อส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเป็นวัวเทานะครับพี่น้องครับนี่แหละลูกตัวเมียลูกตัวนี้จักเดือนหรอครับ
ลูกตัวนี้นี่สิเขาสิบเดือนแล้วเนี่ยอาจารย์
จะเข้าสิบเดือนแล้วเด้อครับเด้อเห็นละผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ
ถึงบ่อาจารย์ว่า ผมกับกาวเพื่อนเนี่ย
นี่ โดยประมาณก็บ่ถึงปีหรอกพี่น้องเบิ่งแล้ว
บ่ถึงดอกว่า
อ่านะครับงัวยังอ่อนๆอยู่เอา
แต่ว่าโคมมาแล้ว
ครับ
สองเดือนสองเดือนกว่าแปดสิบมื้อ
แม่คุม ครับเอาเบิ้งส้นท้ายครับพี่น้องครับ อ่านี่เบิ้งเอาเด้อ
แต่ว่าแม่จะมีตุ่มขอบเม็ดข้าวโพดเนี่ยหนึ่งนม
นมมาครับเอาตัวนี้แม่มีตุ้มเม็ดกับโพดวสันครับพี่น้องเอาคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับทอเม็ดข้าวโพดนี่ คู่นี้เปิดไปห้าสิบครับผม
ห้าหมื่นนะครับเด้อเอาหาหมื่นถึงตัวละสองหมื่นห้าแต่ละพี่น้อง
ครับผม ครับผม <laughs> เปิดใส่ปีใหม่ไปโหลดไอ้ผู้ใดไอ้ซุนพอดีเงินพอดีก็เอาหมูนี่ไปเลี้ยงก็พอดีนะอาจารย์ปี
อ้าวตี เออ ครับ เอา เบื้องตัวละ
ปีหน้าก็สามตัวก็
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ
สิบแปดแสนหมดแล้ว
ตัวละสองหมื่นห้าว่าสันว่าใครให้ตัวนั้นสามหมื่นตัวนี้ก็ตีว่าสองหมื่นก็ได้พี่น้องเอาก็ตีเอาจังไดก็ได้
<laughs> ยังหัวเราะ อาจารย์หัวเราะเลยเรากันมาเปิดซ้ำนี่
<laughs> เขาจะสิว่าจังไดน้องก็ ห้าหมื่นตัวถึกเฉลี่ย
นี่แหละพอผมมาจะเอาไว้ผมเนี่ยกันสิกันสิขายซ้ำนี่แล้วมา
เออ กันที่ขายซ้ำนี่เห็นปะ
แม่นครับ
เอากระตังว่าแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงซะผู้เพิ่นงบหน่อยก็ถือว่าอาสาแบ่งปันกันไป
แบ่งเพิ่นไปน้ำครับ แม่น แม่นครับผม ครับ
อันโตน้อยๆนี่แม้ที่จับจิ้มแก้วอยู่ได้นี่เห็นบ่นี่
อันนี้อันนี้มาจากอันนี้คอกคอกอื่นเหรออาจารย์
ของข้อขึ้นนั่นบ่
<laughs> แม่นเพิ่นสิมาหาควบงัวหน่อยเล่นอยู่นี่แหละ
เออ โอ้นะครับพี่น้องครับเห็นผู้สาวว่าได้พี่น้องครับนี่ ต่อไปนะครับยังบ่หมดแค่นี้ที่พี่น้องงัวอยู่ในคอกมีอีกอยู่นะครับเนาะ
เหลือเหลือเหลือนางเอกตัวนั้น
นางเอกเป็นงัวท้อง
ลูกเพิ่นออกไปแล้วคลิปบางหัน
เออลูกที่เป็นโตใหญ่ๆนะครับ
แม่นตัวหนังหนาๆน่ะ
เออ
มุมๆ
ถือว่าเป็นนางเอกเลยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้มันสิเข้าหาเดือนหกเดือนแล้วบ่ท้อง
ตัวนี้แม่มันท้องนะครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดที่เคยเห็นคลิปเพิ่น
ท้องเรดบอย
ท้องเลดบอยนะครับเนาะ
แม่น เพิ่นอยู่นี่สองสามคลิปแล้วเนี่ย
สองอ่าผู้ใดเห็นคลิปจากคลิปก้อนๆนะครับพี่น้องครับไอ้ลูกมันโตไว้ใหญ่ๆตันๆนี่ไหมครับพี่น้องครับให้ลูกโตใหญ่มากครับตัวนี้แล้วก็ท้อง
ครับ แม่น
หาได้หกเดือนครับตัวนี้
มันสิเข้าหาจำผมบ่ได้เอาใบมานำแม่กัน
เออ เห็นมาขันเด้อตับต้มเด้อ เห็นบ่ครับพี่น้องครับข้อไก่ก็มีอยู่นี่เลี้ยงไก่พร้อมนี้พี่น้อง เอาตัวนี้ท้องกับเรดบอยนะครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้
แม่นครับเรดบอย ท้องชั่วตรวจเรียบร้อย
สง
นมมีติงหน่อยหนึ่ง
นมมีเม็ดข้าวโพดนี่แหละพี่น้องครับเอา
มีติงอยู่หน่อยติงอยู่มี
อยากจะได้แบบนี้ หัวนมดำจิ้มดำนะครับพี่น้องอ่าอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ ตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้านะครับเนาะ
ให้ลูกเกินตัวได้นี่
ให้ลูกถือว่าแจ่มมากเลยครับพี่น้อง
เก่งกว่าเก่ง
ตัวใหญ่อ้วนๆนี่นะครับเนาะอ่ะ มันขอกหนานะครับเนาะ นี่เบื้องข้างหน้านี่ นี่หกหมื่นห้าเด้อครับเด้อ อ่ะนี่นะครับผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะคุณอยากจะมาไก่ไปเลี้ยงกับมาพี่น้องเอ้ยไหลไม่หอไก่ตอก
ครับพุ่นมีแต่ไก่ตีเก่งคัก
ควรเห็นบ่ไก่แมงโอ้พี่น้องเอาเอานี่แหละผู้ใดอยากจะได้ก็ได้อยากจะได้ก็มาเลือกมาชมเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่นะครับมื้อนี้ก็ทางคอกพ่อแก่นก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผม
เออเดี๋ยวจะไปต้มดอกห้องกันดูหลายเอา เอาก่อนที่ปิดคลิปก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
มากตัวใดชอบตัวใดก็มาเลือกมาชมเอาครับจังในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ